สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ เสาร์ของวันที่สามสิบ นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ ใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาวิลัยให้โชคนะครับ ได้ตัวเลขมีที่มานะครับเป็นหวยล็อกพี่น้อง ครับเป็นหวยล็อก เป็นตัวเลขมีที่มานะครับพี่น้อง สำหรับเสาร์วันที่สามสิบนี่ทางช่องเฮา ได้ตัวเลขแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านอีกแล้วนะครับ ทางช่องเฮาก็สิพยายามหาคลิปเด็ดๆดังๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเสาร์วันที่สามสิบนะครับ หวยมีที่มา แล้วก็เป็นหวยล็อกพี่น้อง เฮามาตามไปแนวทางของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้ อ่าสามารถเอาขนานนามออกช่องได้นะครับ เพิ่นให้ทางช่องเฮามานะครับ เป็นตัวเลขมีที่มาหรือว่าหวยล็อกนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็ถือว่าโชคดีอีกรอบหนึงนะครับ สำหรับทางช่องวิลัยให้โชคได้ตามแนวทางนะครับบาเลข ล็อกของเพิ่นนะครับ สีล็อกอยู่สมเพิ่นว่าบ่นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ทางช่องเฮาได้ตัวเลขแนวทางมานะครับ ตัวเลขมีที่มาหรือว่าหวยล็อกนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ สวนยางครับเสาร์ของวันที่ สามสิบนะครับ ของทางช่องเฮาเองคือวิลัยให้โชคนะครับ เป็นสวนยางของผมเองนะครับ อยู่ท่ามกลางทุ่งนา ท่ามกลางสวนยางพี่น้องหาอยู่หากินตามประสา ชีวิตชนบทบ้านนอกเข้านะครับเนาะ นะครับตอนนี้ตัวเลขนี่กะ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ พร้อมที่สิฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับว่า ตัวเลขมีที่มาหรือว่าหวยล็อก สิเป็นตัวใดนะครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางนั้นกันนะครับ ตัวเลขแนวทางนี่สิมีอยู่หลักหกกับหลักห้าพี่น้อง ครับมีหกกับห้า เท่านั้นนะครับพี่น้อง ตัวเลขมีสองหลัก แต่ว่าหกสิติดหยังแน่ ละกะ ห้านี่สิติดตัวเลขได้แน่นะครับมาไปติดตามน้ำกันเลยนะครับพี่น้องเพียบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ครับ นี่นะครับตัวเลขนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับตัวเลข เอฟ ซี เฮาพ่อเห็นบ่นอครับ หวยล็อกหวยมีที่มานะครับ เอาครับนี่นะครับ อ่าสิเป็นชุด หลักหกครับพี่น้องเฮาเห็นชัดเจนบ่ครับ สิมีหกศูนย์ หกสามหกสี่ หกห้าหกแปดหกเก้าหกเจ็ด ก็ถือว่าเลขเจ็ดชุดเจ็ดคูเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับหลักหกนะครับ แต่ว่า เพิ่นว่าให้หนักนะครับตัวปากกาสีแดงครับพี่น้อง สีมีหกห้าหกแปดนั่นก็คือตัวเน้นตัวหนักของเพิ่นนะครับ นี่คือสูตรสำหรับเลข อ่าหลักหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นชัดเจนไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮ้าตัวเลขนะครับ อ่าเห็นชัดเจนนะแคปหน้าจอไว้น้ำเด้อครับเด้อ ครับแคปหน้าจอไว้น้ำพี่น้องนะครับ อ่าแคปหน้าจอไว้น้ำนะครับ แล้วก็ ชุดเลขหาลักหา เป็นลักหาเป็นลักสิบ มี หาสอง หาสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าห้าห้าเก้า เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ ตัวที่เพิ่นนักให้นะครับปากกาสีแดงคือกันพี่น้องทั้งไต่นั่นก็คือ ห้าสามกับห้าแปด นะครับห้าสามกับห้าแปดพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ครับนี่คือตัวเลขแนวทางของที่มา ตัวเลขมีที่มาหรือว่าหวยล็อกนะครับ เอาสิล็อกอยู่สำใดพี่น้องเฮา ก็แคปหน้าจอไว้ครับพิจารณา ทางสองเฮาก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายแลนครับ วิ่ง บนล่าง ห้ากับหก นะครับห้ากับหก สายวิ่งสายแลนบนล่างเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับสำหรับชุดลักหานี่ครับ มีเลขเจ็ดชุดคือกันนะครับ พี่น้อง ครับมีเจ็ดชุดคือกัน นะครับมีหาสองหาสาม หาสี่หาเจ็ดหาแปดหาห้าหาเก้า ทวนอีกรอบนะพี่น้องเนาะ หาสามเป็นตัวเน้น หาแปดเป็นตัวเน้นนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ครับที่หวยมีที่มาหรือว่าหวยล็อกงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮาที่จะถึงนี้นะครับไปหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้เด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ทางช่องเฮาเป็นเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ ครับเสนอเป็นเพียงแนวทางพี่น้อง กับการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะครับ นี่แหละครับหลักหก ติดก็มีหกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า หกเจ็ด ตัวนักก็คือหกห้ากับหกแปดนะครับพี่น้อง อ่าก็ถือว่าตัวเลข ก็ถือว่า บ่ได้ถือว่าหลายคู่นะครับพี่น้องหลักหกก็มีอยู่เจ็ดชุด อ่าหลักห้าติดนี่ก็มีอยู่เจ็ดชุดคือกันนะครับพี่น้องวิ่งไปที่หกกับห้านะครับสายวิ่งสายแลนเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านเฮาครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับ นี่แหละครับที่มาของหวยล็อกหวยมีที่มานะครับ ทางช่องวิไลให้โชคกะ ได้นำมาฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หวังว่าตัวเลขคือสิชัดเจนนะครับพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่แหละครับตัวเลขนะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับหวยล็อกหวยมีที่มา สำหรับคลิปหน้า หรือว่างวดหน้าถ้า หวยชุดนี้เข้าก็ถือว่าเป็นความโชคดีของทางช่องเฮา สิได้ติดตามมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ้าวครับ ครับหลังจากพี่น้องเฮารับชมตัวเลขแนวทางไปแล้วนะครับ ถ้ามักถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮาในเด้อครับเด้อ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮา เพื่อหาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ตอนน้องนะครับ แม่นสีเมียสีลาจังได้ทางช่องเฮากะพยายามนะครับ หาตัวแนวทางตัวเลขฝากพี่ตอนน้องทาง เอฟ ซี ของเฮาคือเก่านะครับ ครับเช้าวันที่สามสิบมื้อนี้พี่น้องเฮากะ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะครับ ทางปลายยางของช่องวิไลให้โชคนี่แหละครับ พี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกยางบ่ได้กรีดครับพี่น้อง ครับยางบ่ได้กรีดนะครับ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ครับแนวทางตัวเลขของช่องวิไลให้โชคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับหาคลิปดีๆฝากพี่ตอนน้องนะครับ ก็คือผมเบานะครับทางช่องเฮากะแต่ละคลิปก็ต้อง อ่าทำเวลาให้ได้แปดนาทีขึ้นไปเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะเฝ้าเบียร์เบานายกันนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางกับหวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับ เอาผมสิโซ่อีกจักรอบหนึ่งเด้อครับเนาะโซ่อีกจักรอบหนึ่งซะก่อน นะครับอ่านี่คือตัวเลขแนวทางเด้อครับเด้อ อ่าแคปหน้าจอไว้พี่น้องเฮาครับแคปหน้าจอไว้โซ่อีกจักรอบหนึ่งนะครับ อ่า มีหกติดกับหาติดแค่นั้นนะครับ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า หกเจ็ด อ่าทาง อ่าเจ้าของล็อกเพิ่นว่า หกห้า หกแปดนั่นก็คือตัวนักนะครับที่มีประกาศสีแดงขีดเส้นใต้เด้อพี่น้อง สำหรับหลัก อ่าหลักสิบของหานี่ก็มีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าห้า ห้าเก้า แล้วก็เพื่อให้เน้นห้าสามกับห้าแปดครับที่มีประกาศสีแดงเอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี เข้าทุกท่านนะครับ แล้วก็สายวิ่งสายแลน บนล่างหกกับห้า นะครับสายวิ่งสายแลนแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่าครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆดังๆมาฝากพี่ต้นน้องนะครับ สุดท้ายนี้ให้พี่น้องโชคๆมามาในวันที่หนึ่งมิถุนายน ที่จะถึงนี้นะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งโชคๆมันๆร่ำรวยสู้ขู่สู้คนสวัสดีครับ